เนี่ยอยากจะอยากจะโชว์เล็บให้ดูเห็นปะ เห็นไหมเห็นไหม เออคือตอนนี้เล็บเน่ามาก ต่อเล็บมาหลายรอบแล้ว แล้วแบบว่าทุกๆครั้งที่เขาต่อก็จะแบบ เอ๊ะทำยังไงให้โฟกัส เออนี่อ่ะ ชัดยังชัดยัง มันไม่โฟกัสอะ เออช่างมันเถอะ anyway ก็คือ ต่อเล็บมาหลายรอบแล้ว พี่ที่ทำเล็บก็บอกว่าน้อง หยุดพักสักบ้างเถอะ อืมฟังไหมคะไม่ฟัง ต่อแล้วก็ต่ออีก เออก็คือ โอ้ยอีรถเมย์ อืมก็คือต่อเล็บหลายๆครั้งแล้วก็ทุกครั้งที่ต่อคือมันต่อ พี วี ซี ไงมันถูกแล้วก็เขาก็ใช้แค่ใช้กาวแปะเข้าไปอ่ะทีนี้เนื้อกาวมันก็จะติดกับไอ้เล็บ อืมติดแล้วทุกครั้งเวลาเวลาถอดเล็บออกอ่ะ ไอ้พื้นผิวข้างบนของเล็บอ่ะมันก็จะแบบฉีกฉีกฉีก บางลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เออ เศร้ามากตอนนี้เล็บ น่าเกลียดมาก แต่ก็เออทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็เจ็บแสบแสบนิ้วด้วยเพราะว่าเนี่ยมันไม่ได้มีเล็บมาแบบว่า เนี่ยโปรเทคข้างนอกอะไรเงี้ย นี่ทำไมมันไม่โฟกัสอะ นี่เออ อันนี้คือแย่สุดอันอื่นก็ยังโอเค แต่มันก็แบบ ด้วนๆอะ อืม ชีวิตช่างเศร้า